ลูกค้ามาถึงแล้วนะครับผม แม่จ๋าเดี๋ยวเชิญข้างในก่อนเลยครับ ของคุณพี่สมศักดิ์มาไหมเอ่ย
มาจ้ะ
โอเคจ้ะ คุณแม่นั่งเลยนั่งนั่งตรงนู้นเลยก็ได้ เดี๋ยวเราพาลูกค้าไหว้เจ้าที่ก่อนนะครับ เสื้อสีเหลืองก็จะเป็นคุณพี่สุรศักดิ์ด้านขวามือที่เดินประกบกันมาก็จะเป็นคุณแม่นั่นเอง ลูกค้าเพิ่งกลับมาจากยุโรป ที่ยืนทูบให้จะเป็นคุณพ่อ เก้าดอกฝั่งนี้ครับเก้าดอกห้าดอกฝั่งนี้ครับผม อากาศดีครับวันนี้ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าของไร่อ้อยก็หลักพันไร่แหละ เป็นลูกค้ารถใหญ่ด้วย กลับมาจากยุโรปลูกค้าบอกว่าหิวส้มตำ ไปแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปที่รถกันนะครับ เชิญเลยครับ เดี๋ยวรอที่รถเลย นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งรอถ่ายรูปครับผม ใครจะถือโอ้มะนาวมะนาว นี่
คุณต่ายเอาเอาอะไรลองไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก็ได้
ดอกมันเทียนใส่
ได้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  พี่นันพี่เข้าถ่ายกับลูกค้าเลย เดี๋ยวผมถ่ายแล้วผมส่งให้ครับผม คุณแม่จ๋า คุณแม่จ๋าคุณแม่ คุณแม่กับน้อง ให้ให้ให้เห็นป้ายนิดนึงให้เห็นป้ายนิดนึง อ่านั่นแหละนั่นแหละ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวมองกล้องนะครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองหนึ่งสองครับ กดไลค์นะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวต้องขออนุญาตเอาผมออกก่อนนะครับ
เสียรถอ๋อนี่ นะครับเดี๋ยวเอากุญแจว่างในรถ แล้วค่อยไปบ่ายคุณแม่นบอก
เนี่ยเดี๋ยวคุณแม่ให้ใครไหว้คุณแม่หรือคุณพ่อครับ คุณพ่อก็เดี๋ยวคุณพ่อนั่งฝั่งของผู้ขับขี่เลย ไม่ต้องเปิดแล้ว
เอา
นี่ เอาพี่นัน
ยังโมหูเรื่องรถหน่อยอยู่เลยนี่ เจ้าที่เจ้าทางมีไว้มีสาธุตาตาตายายผู้เจ้าที่นะครับให้เดินทางปลอดภัยปกปักรักษา
ขออนุญาตนะจ๊ะคุณแม่จ๋า
ไปใส่กันให้
เดี๋ยวอยู่อยู่กับย่าก่อนอยู่กับย่าก่อน
เปิดปลอดภัยนั่นละอันอันอันครับนี่กุญแจรถ
ของคุณพี่สุรศักดิ์นี่เกียร์ออโต้นี่
ว่าได้อยู่ครับ
พอได้อยู่เนาะ
ครับ
ตัวนี้เบรกมือไฟฟ้าที่เราลองขับวันนั้นจำได้ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองนั่งนิดนึงเดี๋ยวผมทวนให้อีกนิดนึงก็ได้ครับไม่นานไม่นาน เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งฝั่งของผู้ขับขี่เลยครับผม กระจกไฟฟ้าอันนี้ก็ขออนุญาตขามเนาะหลายคันแล้ว <laughs> ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเปิดประตูด้านท้ายนะครับถ้าต้องการเปิดเปิดเอาของเอาอะไรเงี้ยนะครับไม่ต้องการลงรถเงี้ยครับแล้วก็ตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเวลาที่เดินผ่านรถเนาะเซ็นเซอร์ก็จะร้องตึ๊ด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 คือมันเป็นตัวปิด
ปิดปิดสัญญาณ
ใช่ครับ
อืม
ปิดถ้าถ้าเป็นตัวเนี้ยอ่าเรากดปิดแล้วมันจะไม่สามารถปิดด้วยเซ็นเซอร์ได้ต้องใช้กดสวิตช์ครับ แล้วก็ตัวเบาะปรับไฟฟ้าอันนี้ได้นะครับเนาะ ครับ แล้วก็
ไม่ต้องเปิดถังน้ำมัน
ถังน้ำมันไม่ต้องครับถังน้ำมันเนี่ยปลดล็อกเอาก็พอ
โอ้คนล็อก
ปลดล็อกครับแล้วก็เดี๋ยว พนักงานที่ปั๊มเขาจะจิ้มตรงฝาถังแล้วมันก็จะเด้งออกก็มันเดิมครับดีเซลก็เติมได้ทั้งหมดเลยที่เป็นน้ำมันดีเซล เนาะแล้วก็เบรกมืออันนี้ของพี่สุรศักดิ์ได้เนาะ ครับก็เวลาจะ เอาลงนะครับก็กดลงนะครับเวลาจะขึ้นก็กดขึ้น ครับเอากดขึ้นนี่คือล็อกเบรกมือนะครับ ครับ แล้วก็ตัว สี่คูณสี่ ก็เหมือนกับที่เคยใช้ นะครับ ครับผมนั่นแหละ แล้วก็ที่จะมีที่จะมีเพิ่มมานิดนึงก็คือพวงมาลัยเนาะตัวนี้มันเป็นไฟฟ้าแล้วก็เวลาที่ขับนะครับเวลาที่เราจะเปลี่ยนเลนอะไรเงี้ยเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวตัวพวงมาลัยเขาจะดึงกลับนะครับอันนี้แจ้งไปก่อนคือมันเป็นระบบที่ช่วยควบคุมรถอ่าไม่ให้ออกนอกเลนนะครับแต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเขาก็จะยอมให้เราออก นะครับแล้วก็ก็จะมีตัว cruise control ตัวนี้ครับไม่แน่ใจว่าเคยใช้ไหม
ยังยังยัง
ถ้ากดตัวนี้หนึ่งครั้งปุ๊บใช่ไหมครับแล้วก็ ต้องการล็อกความเร็วรถไว้ที่แปดสิบก็มากดเซตด้านล่าง ครับเขาก็จะล็อกความเร็วไว้ที่แปดสิบ เนาะก็คือเราก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยนะครับถ้าต้องการเติมเติมความเร็วก็ด้านบนด้านล่าง นะครับแล้วก็ต้องการยกเลิกก็ตัวนี้กดปิดครับผม อ่าแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับก็จะมีตัวเปลี่ยนเกียร์ด้วยฝั่งขวาคือเพิ่มเกียร์นะ
เพิ่ม
ครับด้านซ้ายคือลดเกียร์อันนี้ก็
ถึงบ้านก่อน
เหมือนกับการเชนเกียร์อยากแซงนะครับถ้าสมมติตอนนี้อยู่เกียร์หกอยากตบมาห้าก็ ลดฝั่งซ้ายนะครับนั่นแหละแล้วก็ถ้าเราไม่ไปทำอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็จะเป็นตัวเกียร์อัตโนมัติคืน ครับแต่ว่าตัวกระปุกเกียร์ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ไปตรงตัว D แล้วก็ผลักเข้าหาตัว แต่ว่าถ้าเราถ้าเราทำตรงกระปุกเกียร์เนี่ยก็คือเขาจะเป็นเกียร์ธรรมดาตลอดเลยเขาจะไม่เปลี่ยนเป็นออโต้ให้เราต้องผลักไปตรงตัว D คืน เนาะการเบื้องต้นก็จะประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมนั่นแป๊บนึง พี่นันเดี๋ยว
แปดก็ได้เด้อพี่ครับ
แต่ถ้าทีเนี้ยแต่ถ้าทีเนี้ยถ้าลูกค้าจะเอาเอานิ่มๆอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เนี่ยตรงประตูก็คืออยู่ประมาณสามสิบ สามสิบสามสิบสองประมาณนี้แต่
แต่ว่าผมเติมสามหาแต่ว่า สักสามหาสามหกก็ดี
ครับ
พอแข็งแห้งมันก็สิบ่นิ่มถ้านิ่มหลายมันก็สิขี่บ่ม่วนกินน้ำมันนำ
อันนี้เผื่อเผื่อจอด
เออครับ แต่แต่แต่ว่าให้ดี ไปถ่ายรูป เดี๋ยวผมไปเก็บเด้อ ใช่ไหม
ท่านทองจันทร์ผมผมวานรบกวนเก็บอันนี้เลยท่านเก็บได้เลยขอบพระคุณครับผม
พี่กิจเออเดี๋ยวเออที่บ้าน
แล้วก็เดี๋ยวขยับรถเราขยับออกให้ลูกค้าดีกว่าเนาะ
กับพี่พี่ขยับก็ได้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขยับเองดีกว่าพี่พี่นันเพราะว่า
โอ้เดี๋ยว อ่ะ
อ่าจะได้จะได้เรื่องเลิกเรื่องอะไรด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวตายผ้าเพื่อนไปไหวคุณเดี๋ยวพี่ขยับเอง
ได้ไหวเรียบร้อยแล้ว
บอก
เออกับพี่ขยับเลยงั้นอ่ะ
โอ้ ขยับถอยผมนิดนึงก็ได้พี่ ถอยรถเด้อถอยรถเด้อ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตถอยก่อน มาแล้วครับ
โอเคพอละพอละพอละ
ไปสะดวก นะ
ว่าแต่มะนาวลูกมะนาวอวบดีขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ผู้พี่นันแต่มะนาวอวบดีจริงๆเนาะอื
ไป
อ อือหือซ้ำอีกดอกหนึ่งเอาไว้พี่นัน เหลือเหลือไว้หนึ่งลูก
ว้า เอ้า เข้าซ้ายเข้าซ้าย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวไปหน่วยหนึ่ง
เออมาเดี๋ยวผมเอาเองไอ้นั่นพี่เอาไปเลยไม่เลยผมไม่เอา
น้ำหลายเนาะ
เออ โอ้ นี่นี่เก็บตรงนี้ด้วยนี่พี่นันนี่
น้ำหลายดีเลย
เออ
น้ำเสีย
ไหนไปถ่ายรูปให้